ทำกัน้มการวัานะคะไม่หมดไม่หมดวันต้องมาอยู่ใกล้พี่อ๋อยต้องมาทพี่ซิงพี่ซิงคนนิดเลยโอเคสวยงามตามน้องเลือกเลี้ยวสวนจีนเี๋ยดี๋ยวเดี๋ยวเดีเดี๋ยวสวจไปกี่ถึงเจมเีวสรจันเค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่เลยนะคะทุกคนรวมกันนะคะแกเข้ามา

ฝากใบไปหน่อยมาเต็มรถพี่แล้วฝากใบมาฝากรถใบเหรอทีนัน ไปรถพดา้ถ้ามีรถใคเอาก็ทิ้งไปที่เนี่ป้าหมดแล้โอป้าไปกับบ้านแล้วโอป้ากลับเกาหลีแล้วแร้นี้มันเร็วมากเล้วเหลืออะไรเหลืออะไรหน้าบ้านลูกได้ที่หนึ่งเก่งจงเหลือพี่บอยแล้วโอป้ากลับไปแล้วแล้วพ่อค้สแซ่ลูกได้ที่หนึ่งเหรอ ไปถ้าเดี๋ยวไปไปึงตลาดหัวมุมเราไปใส่เสื้อตัวนั้นแล้วใส่หมวกเดินเข้าไปนะโหัวเสื้อเราคนที่ร้านอีกเยอะใส่ผ้าคาดหัวอีกอยู่เลยเออไปที่ร้านก่อนนะไปแล้วไปแล้วไปหาไปแล้วไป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 ทางไหน เอาบ้าขึ้นมาบ้าไปเลยไปดีมากเลยาบ้เล้าโอ้าเดียวซ้ายอ่ะไปขึ้นไปลยทะลุทะลุออกไปเอเราดีแล้วมจ้องกราชีวิตชีวิตไม่มีแต่่